สวัสดีจ้า สวัสดีเนาะจ้าเนาะ บ่ได้พ้อกันโดนเนาะจ้า ยุ่งเนาะจ้า ยุ่งเทิงไข่ไก่ไข่เป็ดเนาะจ้า ช่วงนี้ก็ได้ นี่ล่ะจ้า ปิดเทอมเสาร์อาทิตย์ ปิดเทอม ถ้าว่าช่วงเปิดเทอมก็เสาร์อาทิตย์เนาะจ้า เด็กแฝดก็มาอยู่กับฟาร์มเนาะจ้า มาซอยงานฟาร์มคือเก่า นี่จ้า ไข่หลายคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง ไข่หลายไข่ดกคือเก่าจ้า แต่บ่ค่อยได้ถ่ายเนาะจ้าเนาะ ยุ่งคือว่านั่นแหละ ฟ้าวเก็บไข่ ฟ้าวออกไปคัดไข่ให้ลูกค้าเนาะจ้า ช่วงนี้เฮ็ดเทิงไข่เป็ดไข่ไก่เนาะจ้าเนาะ ก็เลยยุ่งหลาย ไข่เป็ดก็สดๆ จากฟาร์มเฮาคือเก่าล่ะจ้า วิมลฟาร์มเป็ดไข่ จังหวัดบึงกาฬเนาะจ้า ปิดแน่ลูก ปิดแน่ แม่ไล่ออกมาแล้ว ปิดแน่ เป็นหยังคือบ่เอาอันคุใหญ่ล่ะลูก เนี่ยจ้า เด็กแฝดก็มาซอยงานแม่คือเก่าจ้า ซอยงานแม่ นี่จ้ะ ต้องซอยกันเฮ็ดเนาะจ้ะ หลายคน หลบลูกหลบ แม่ไล่มันออก ปิดบัดนี้ เก็บมันเบิดเด้อลูก ใครสนใจไข่เป็ดราคาปลีกส่งกะทักกะโทรเข้ามาได้คือเก่าเนาะจ้า 099 498 5183 เนาะจ้า 098 261 7473 เนาะจ้า ใครสนใจอยากได้ไข่เป็ดสดๆ จากฟาร์ม หรือว่าอยากเลี้ยงเป็ดกะโทรเข้ามาทักเข้ามาถามได้เนาะจ้า เฮาก็ยินดีให้คำปรึกษาเนาะจ้า เฮาก็มีเป็ดสาวเนาะจ้า จำหน่ายเนาะจ้า พร้อมซื้อขายไข่ให้เนาะจ้า รับซื้อไข่ให้ เฮาก็ยินดีให้คำแนะนำเนาะจ้า โทรเข้ามาได้ นี่ล่ะจ้า ปิดแน่ลูก กัด กัด น้องเป็ดก็ไข่ดกไข่ดีเนาะจ้า ไข่ดกไข่ดี เพิ่นได้กินอาหารอิ่มเนาะจ้า อาหารกินอิ่มกินเต็มจ้า นี่ก็สำหรับพวกนี้ เด้อลูก อันนี้ก็ไก่บ้านฟาร์มวิมลเฮาเนาะจ้า นี่ก็ได้ อันนี้เฮาสิมาให้อาหารไก่กันจ้า กุ๊ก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 
นี่ไก่หลาเลยครับนี่ ไก่หลา
ครับ
เนี่ยตัวนี้ มาจับมันดู อย่าตีดิ
กุ๊ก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  นั่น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  อย่าบอกแม่กัด
ตัวนี้มันบ่ มันให้จับอยู่
เฮ้ย
ไปดีนะครับ
กุ๊ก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  แล้วเฮาก็จะมีตะไคร้ฟาร์ม ตะไคร้ขี้เป็ดเนาะจ้านี่ นี่จ้า ตอนนี้ก็มีพ่อค้าแม่ค้าทักเข้ามา โทรเข้ามาขอซื้อหลายเนาะจ้า เฮาก็มีตัด มื้อนี้เฮาก็มีตัดอยู่เนาะจ้า ตัดตะไคร้ส่ง รับคอกน้อยเฮา นี่จ้า สำหรับคอกน้อยเฮาก็ไข่หลายคือเก่าจ้า ไข่หลาย ไข่หลายตามปกติเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะจ้า บัดนี้สิได้เก็บไข่เด้บัดนี้ ฟ้าวงานก็หลายเนาะจ้า สวัสดีจ้า